สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต กระทรวงพาณิชย์ ขอรายงานภาวะการค้าระหว่างประเทศของจังหวัดภูเก็ต ประจำเดือนสิงหาคม 2568 เทียบกับช่วงเดียวกันในปี 2567 พบว่า ในเดือนสิงหาคม 2568 มูลค่าการค้าระหว่างประเทศของจังหวัดภูเก็ตอยู่ที่ 2,717.35 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนร้อยละ 40.93 โดยจำแนกเป็น มูลค่าการส่งออกจำนวน 2,547.27 ล้านบาท ลดลงร้อยละ 35.27 โดยสินค้าที่สร้างมูลค่าการส่งออกสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. สินค้าเกษตร น้ำมันปาล์ม 2. ส่วนประกอบของเครื่องบิน 3. ยางพาราและผลิตภัณฑ์ 4. อุปกรณ์สื่อสารและโทรคมนาคม 5. เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ ในเดือนสิงหาคม 2568 จังหวัดภูเก็ต มีการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าให้ผู้ประกอบการสองราย มูลค่าส่งออก 8.04 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเป็นสินค้ายางพาราและสินค้าแร่ ทางด้านมูลค่าการนำเข้าจำนวน 170.08 ล้านบาท ลดลงร้อยละ 74.42 โดยสินค้าที่มีมูลค่าการนำเข้าสูงสุด 5 อันดับแรกได้แก่ 1. เรือและอุปกรณ์ 2. อาหาร 3. ของใช้ในบ้านหรือสำนักงาน 4. เครื่องบินและส่วนประกอบของเครื่องบิน 5. เสื้อผ้าและเครื่องประดับ ในเดือนสิงหาคม 2568 จังหวัดภูเก็ตได้เปรียบดุลการค้าอยู่ที่ 2,377.19 ล้านบาท สำหรับภาวะการค้าระหว่างประเทศของจังหวัดภูเก็ต ฉบับเต็มสามารถสแกนตาม QR Code ด้านล่างนี้ ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตได้ที่เว็บไซต์ www.phuket.moc.go.th หรือเพจ Facebook สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต